สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เด็กน้อยฮ้อน เศร้าแหบแหบ นี่จ้ะ ก็อย่าอย่าลืมกด เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้ะกดกระดิ่งจะได้จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ แล้วก็ กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาถ่าย คลิปให้ดูกัน นี่จ้ะ เอา มาละ เป็นจังไดแน่ละพ่อ ฮะ
สั่นอยู่
สั้นไปไปไปนอนก่อนฮ้อน คนหลาย ไปกินน้ำหลายๆเด้อ ไปนอนแล้วกินน้ำ นี่จ้ะ โอ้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  นี่จ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ นอนนอนพ่อ ฮะ หิวยังอีกบ่ กินยังอีกบ่ ฮะ จ้ะ ขี่รถอย่างมาล่ะ พ่อ ขี่รถอย่างมา ฮะ รถเมล์อย่างคือโอนเงินไปให้อยู่ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาเด็กน้อยมันฮ้อนนะพี่น้องเบิ่งดูน่ะมันอยู่บ่เปลี่ยนย่างหน้าย่างหลัง เออ คนละช่วงบ่ายๆมั้งค่อยสินอน อืม จ้ะ จ้ะ โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยขอนั่งจากบืดกัน เอ๊ะ ตีฮอดลูกเจ้าของ โพดโพเลยได้แดงนี่ โอ้โบแมนมาเลย <laughs> จำแม่มันผิด แม่มันนอนอยู่ใต้ ดำน้อยก็แล่นไปผิดจำแม่เจ้าของก็บ่ได้เด้ดำน้อยก็ได้ แล่นไปมั่วซั่ว ไปแล่นไปคือเขาตีอีกโอ้ยเนาะ เป็นตาซังอีหลีเด้ลายแดงนะบ่รู้จักหลานจักตัวน้อยตัวใหญ่ก็บ่รู้จักเด้น่ะ นี่แม่เขาอยู่นี่นี่นี่แม่เขานี่งงแงงงแงอยู่นี่นี่แม่ลายดำแม่ดำน้อยนั่นน่ะ อืม ตัวนี้เคยมีลูกเที่ยนึงนั่นน่ะตัวนั้นเคยมีลูกน่ะ เที่ยนึงตัวนี้บ่เคยมี เอ๊ะ เดี๋ยวเถอะ อยู่ๆก็สิแล่นมาตีเขา เดี๋ยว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  ทางเป็นคนแนวนี้ แห้งฮ้อนๆอยู่ เนี่ย เป็นแต่เป็นแต่สั่งแต่สั่งนะ อืม ขาขาวข้างนึงดำข้างนึงอะนะ อันนี้ก็ขา อันนี้ก็ขาดำกับขาส้มอันนี้ขาขาวกับขาดำ ฮะ โอ้ยปิดตะโดนแล้วเออ ปิดตั้งแต่เช้าน่ะ ขนาดมันอยู่มันยังบ่เปิดเลย งัวจะไปกับพ่อใหญ่นิดนึงหั่น นี่แหละอา อาศัยคนเป็นเสียแหละพี่น้อง สู่เฮามีของเฮาดีกว่า อืม ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ อืม ช่วงนี้เล่นกันได้อยู่ดีกันได้อยู่เนี่ย ถ้าว่างั้น ช่วงบ่ายเพียง สลบเมียบของไฟของมันแล้ว ส้มฉุนเป็นไงบ้างลูก หืม มากันม่วนกบฟ้ากบหมอกับพี่น้องเดี๋ยวสิเอา เล่นน้ำสงกรานต์กับลูกๆนี่ดอกเอาแป้งมาปาให้มัน <laughs> ปะแป้งให้มัน <laughs> ขาวจอกวอกเบิดซุตัวเนี่ยสีดำเป็นสีขาวเนี่ย คือสิม่วนเนาะ เออ สาดน้ำกับแมวเนี่ยคือสิม่วนให้ เอาเสื้อสงกรานต์มาใส่ให้เด็กน้อยฮะเล่นเนี่ยเออ น้ำแลงสิออกไปซื้อไอ้น้ำหอมอยู่พี่น้อง เสียวพระลงเลยล่ะ แลงนี่แหละเสียวพระลง สรงน้ำ นี่จ้ะ มาเบิ่งเด็กน้อยเด้อจ้ะเด้อเงียบเหงาแล้วกรุงเทพอ่ะ เงียบปิดเป็น เงียบคักเงียบแน่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอ้า อันนี้ก็สิขอลงคลิปจบคลิปแล้วนะจ้ะ ขอจบคลิปไปเท่านี้ซะก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามา เบิ่งเด็กน้อยเบิ่งแยงเด็กน้อยจ้ะ เบิ่งด้วยนะ อ่า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะ กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า